สวัสดีครับ พบกับช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอล สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอล ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับ Academy ต่างๆ ที่มีโค้ชสอนด้วยใจทำด้วยใจ สอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และในวันนี้เราก็มาอยู่กันที่โรงเรียนท่าอิฐศึกษาในเขตพื้นที่ของอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เรื่องราวของ Academy แห่งนี้จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมและติดตามกันเลยนะครับ ครับ และในตอนนี้เราก็มาอยู่กับโค้ชยาร์ดนะครับ ผู้ฝึกสอนทีมโรงเรียนท่าอิฐศึกษานะครับ เดี๋ยวให้โค้ชยาร์ดได้แนะนำตัวกับท่านที่รับชมช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลครับ
สวัสดีครับ ผมอนุพงศ์สิงห์งามนะครับหรือโค้ชยาร์ดนะครับผมเป็น ผู้ฝึกสอนเป็นทีมงานผู้ฝึกสอนของโรงเรียนท่าอิฐศึกษาของจังหวัดนนท์นะครับแล้วก็ยังเป็นผู้ฝึกสอนของ
ครับ
Academy MSL คลอง1 FC ซึ่งอยู่จังหวัดปทุมธานีครับผม
ครับ ครับ แล้วโค้ชยาร์ดนะครับ ความเป็นมาของ Academy นะครับMSL นะครับหรือ และโรงเรียนท่าอิฐศึกษา มีความเป็นมาอย่างไร เดี๋ยวให้โค้ชยาร์ดเล่าให้ท่านที่รับชมช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลได้ฟังครับ
ครับผมก็คือเริ่มแรกจากการที่ ผมอยากเห็น
ครับ
เด็กๆในชุมชนนะครับ
ครับ
ได้เล่นฟุตบอลในสิ่งที่เขารักเนี่ยครับ
ครับผม
เราก็เลย รวมตัวกันกับเด็กๆเพื่อที่เฮ้ยเรามาซ้อมบอลกันในวันหยุดเนี่ยครับ
ครับ
เพื่อที่จะ ส่งแข่งขันแล้วเราซ้อมกันเราซ้อมกันมาทุกวันทุกวันแล้วก็เราก็ไปแข่งขัน
ครับ
จนเป็นจุดกำเนิดของ MSL คลอง1 FC เนี่ยครับซึ่งเป็นทีม
ครับผม
Academy เยาวชน ในชุมชน
ครับ
เนี่ยครับ แล้วก็ แล้วต่อมาเนี่ยครับเรามีการส่งแข่งขันอยู่เรื่อยๆ
ครับ
จนที่และเด็กส่วนใหญ่ 70% เนี่ยจะเป็นเด็กของโรงเรียนท่าอิฐศึกษา ครับผมแล้วทีนี้คือเมื่อเราส่งแข่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็เด็กเพื่อนกับเพื่อนก็คือบอกต่อกัน
ครับ ครับ
ก็คือเข้ามาอยู่ในทีมนี้
ครับ
เราก็เลยเป็นพันธมิตรกันทั้ง Academy กับโรงเรียน
ครับผม
โดยที่ Academy จะเป็นผู้สอน
ครับผม
ฝึกสอนฟุตบอลแล้วก็
ครับ
ป้อนให้กับโรงเรียนท่าอิฐศึกษาเนี่ยครับ
ครับผม ครับ แน่นอนนะครับ ที่เรามาถ่ายทำ ช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลนะครับ โค้ชส่วนใหญ่จะสอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ในตรงนี้โค้ชยาร์ด เอาค่าใช้จ่ายงบประมาณจากตรงไหนในการฝึกสอนทำทีมตรงนี้ครับ
ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นทุนทรัพย์ของตัวเอง
ครับผม
แล้วก็มีอาจจะผู้ปกครองของน้องๆบางส่วนอะไรเงี้ย
ครับ
คือเราไม่มีสปอนเซอร์หรือผู้สนับสนุนที่ตายตัวอะไร
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ทุนทรัพย์ของเราเองที่จะใช้ในการพาฝึกซ้อมการแข่งขัน
ครับ ครับครับ
หรือเรื่องการเดินทางต่างๆก็จะมีบ้างบางส่วนที่เขามาช่วยในเป็นบางช่วงเวลาเป็นบางทัวร์นาเมนต์เลยครับ
ครับ ครับ
แต่หลักๆก็จะเป็นทุนทรัพย์ส่วนตัว
ครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นทุนทรัพย์ของตัวเองนะครับ
ใช่ครับ
แล้วโค้ชยาร์ดนะครับมองเป้าหมายในอนาคต ของ Academy แห่งนี้ นะครับอย่างไร
เป้าหมายที่ผม กับทีมงานตั้งใจไว้เนี่ยผมอยากให้
ครับ ครับ
Academy นี้เป็น Academy ของชุมชนที่จะไม่ใช่เฉพาะในชุมชนมุสลิมคลองหนึ่งเท่านั้น
ครับครับ ครับ
อยากให้ต่างชุมชน มาเข้ามาสู่ Academy นี้
ครับครับ
เพื่อเปิดโอกาสให้กับเด็กน้องเด็กๆเนี่ยได้ใช้ Academy เนี่ย ในการที่จะฝึกฝนฟุตบอล
ครับ
ในการที่จะเป็นสะพานต่อไปให้น้องได้เรียนโรงเรียนดีๆสถาบันดีๆหรือเป็นในส่วนของ
ครับ ครับ
ทีมสโมสรดีๆเพื่อเป็นอนาคตเนี่ยเป็นอยากให้มันเป็น Academy ที่ เป็นทางเปิดให้กับเด็กๆทุกคนเนี่ย
ครับ
ที่สนใจในเรื่องฟุตบอลเนี่ยครับ
ครับผม
ก็ใช้ฟุตบอลน่ะ ในการที่จะพัฒนาตัวเอง เป็นโอกาสในการเรียนการศึกษาหรือการอาชีพในอนาคตเนี่ยครับ
ครับแล้วปัญหา ของโค้ชยาร์ดนะครับในการทำ Academy ตรงนี้ มีอะไรบ้างครับ
คือปัญหาหลักๆก็คือเรื่องงบประมาณการสนับสนุน
ครับ
ครับ แล้วก็เรื่อง สถานที่หรือสนามในการฝึกซ้อมครับอันนี้คือปัญหาหลักเพราะว่า
ครับครับ
ในการบริหาร ในการฝึกซ้อมในการแข่งขันอะไรมันต้องใช้งบประมาณในส่วนหนึ่งซึ่งตอนเนี้ยเราใช้ทุนทรัพย์ส่วนตัวมันก็เลยอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100% ติดๆขัดๆอะไรเงี้ยเรื่องสนามแล้วตอนนี้เราก็ใช้วิธีการเช่าสนาม
ครับ ครับผม ครับ
ใน1สัปดาห์
ครับ
หรือมาใช้สนามของโรงเรียนไทยอีกที่เป็นทีมพันธมิตรกันในการพัฒนาฟุตบอลเนี่ย
ครับ ครับ
คืออันนี้สิ่งที่ผมและทีมงาน มีปัญหาอยู่ก็คือเรื่องงบประมาณในสนับสนุนเนี่ย
ครับผม เดี๋ยวผมให้โค้ชยาร์ดนะครับ ฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่รับชมช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลนะครับ
ผมอยากฝากคือผมอยากฝาก คนที่รักในฟุตบอลเนี่ยครับ อาจจะไม่มีทุนทรัพย์อะไรก็ตามเนี่ยแต่ผมอยากให้ร่วมกัน พัฒนาฟุตบอลให้กับเยาวชนเนี่ยถ้าทุกคนร่วมกันทุกคนที่รักฟุตบอลร่วมกันร่วมพัฒนาผมเชื่อว่า
ครับ
น้องๆอ่ะจะเดินในเส้นทางที่ถูกต้องอะไรครับ
ครับผม
แล้วก็ผมอยากฝาก Academy MSL คลอง 1 FC ครับ
ครับ ครับ
กับ โรงเรียนไทยอิศึกษาเนี่ยครับ
ครับ
ไว้ ไว้ให้ทุกคนได้ติดตามพัฒนาการของพวกเราเนี่ยว่าการเติบโตของพวกเราเนี่ย
ครับ
จากระยะเวลาปีแรกจนถึงปีนี้เข้าปีที่ 6 ที่เราทำเนี่ยพัฒนาการของเราไปถึงไหน
ครับ
อยากให้ทุกคนได้เป็นกำลังใจให้กับน้องๆว่าทุกการกดไลค์ทุกการแชร์ของเพจเราเนี่ยครับ
ครับ ครับ
มันคือกำลังใจให้กับพวกเราในการที่จะ พัฒนาตัวเองต่อไป
ครับผม
ก็อยากจะฝาก MSL ของ 1 FC ไว้กับทุกคนด้วย
ครับ คำถามสุดท้ายนะครับซึ่งผมยังไม่เคย ถาม Academy ที่ไหนมาก่อนเลยนะครับถามที่โค้ชยาร์ดเป็นที่แรกเลย โค้ชยาร์ดมีความ คิดเห็นอย่างไรกับวงการฟุตบอลไทยในปัจจุบันนะครับ
ความเห็นผมเกี่ยวกับวงการฟุตบอลผมว่า
ครับ
ณปัจจุบันเนี่ยวงการฟุตบอลเป็นวงการที่ทุกคนตื่นตัว
ครับผม
ฟุตบอลตื่นตัวมากนะครับแล้วก็ เด็กๆสนใจในฟุตบอลเนี่ยไม่ว่าจะ
ครับ ครับ
เป็นเรื่องการเรียนหรือเรื่องอาชีพอะไรเงี้ยผมมองว่าฟุตบอลนะตอนเนี้ยเปิดโอกาสให้กับน้องๆทุกคน
ครับ
ได้มากนะครับเพื่ออนาคตของเขาอย่างเอาแค่รุ่นผมสมัยก่อน
ครับ ครับ
ก็มีแค่ไม่กี่รายการต่อปี
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้วงการฟุตบอลไทยเปิดกว้างให้มากขึ้น
ครับผม กว้างครับ ครับ
ผมอยากให้ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะ ช่วยสนับสนุน ในส่วนของเยาวชน
ครับ
เพราะว่า เด็กเราอายุ10กว่า
ครับ
เด็กไทยเก่ง
ครับ
พออายุ10ปลายๆ
ครับ
เริ่มแล้ว
<laughs> จริงครับ
ใช่เริ่มแล้ว แล้วก็จะไปพีคอีกทีตรง20เมื่อการแข่งขันสอบ
ครับผมครับผม
อันนี้ผมว่าเพราะผมดูแลเด็กๆเหมือนผมเป็นพี่เป็นน้องเนี่ย
ครับ
อย่างบางทีช่วงอายุของเด็กเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าอายุของเด็กเป็นแบบนี้
ครับ ครับ
ก็อยากให้ส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้ความสำคัญกับเยาวชนให้มากขึ้นช่วยพัฒนาเด็กเพราะผมเชื่อว่าเด็กณตอนเนี้ย
ครับ
เขาพร้อมที่จะเดินในสายฟุตบอลพร้อมที่จะเดินในวงการฟุตบอลแล้วผมเชื่อว่ามันจะเป็นอนาคต
ครับ ครับ
ของชาติต่อไปไม่ว่าใครก็ตามเนี่ย
ครับ โอ้โค้ชยาร์ดมีความคิดเห็น เดียวกับผมเป๊ะเลยนะครับว่าฟุตบอลไทยตอนเด็กๆเก่ง นะพอโตขึ้นมาแล้วมันจะค่อยๆหายนะครับ และในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับโค้ชยาร์ดนะครับที่ให้เกียรติช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลนะครับมาให้สัมภาษณ์แล้วก็มาดูเด็กๆในการฝึกซ้อมนะครับ ครับช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับโค้ชยาร์ดนะครับได้มีกำลังใจในการสอนเด็กๆต่อไปนะครับ เพื่อในอนาคตเด็กๆได้วันหนึ่งเขาประสบความสำเร็จนะครับเป็นนักเตะอาชีพติดทีมชาติติดสโมสรนะครับก็ต้องขอขอบคุณโค้ชยาร์ดเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับ ถึงช่วงสุดท้ายของรายการช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลนะครับ
เป็นไร
ขอฝาก ช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลไว้ด้วยนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ
มุด ไปนู่นด้วยกันหน่อย
ติดตามผลงานของพวกเรานะครับว่าเทปต่อไปเราจะไป
ไปนู่นด้วยกันหน่อย
Academy ที่ไหนนะครับเพื่อไปเป็นกำลังใจให้กับ Academy ต่างๆนะครับและในวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เคยเห็นประกาศเอ้ย ตอง